เริ่มอะไรดีอะ
แต่วันนี้มีงบจำกัดด้วยนะพี่ไอ
มีงบให้ด้วยเหรอ
ใช่มี
เท่าไหร่เมื่อก่อนก็แต่งตัวโป๊อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ สองร้อยแปดสิบสาม สองร้อยแปดสิบสี่
ให้เดา
สองร้อยแปดสิบห้าบาท
อ่ะลดห้าบาทไป
ห้าบาทคือเอาจริงๆปะเคยต้องไปแต่งอะไรแบบนั้นรู้สึกอายรู้สึกว่า
ไม่เป็นตัวเองเหรอ
รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเราก็แอบดูไม่ได้เหมือนกันนะคือก็แต่ว่ามันไม่มีความมั่นใจเลยคือ ฮัลโหลไม่ใช่ตรุษจีนนะจ๊ะไม่ต้องมาตุ้งแช่นะคะก็คือวันนี้อภิษอยู่ที่ UNION MALL ค่ะสมัยเด็กๆอ่ะต้องใช้คำว่าเด็กอ่ะสมัยเปิดแรกๆฉันมาเปิดมากี่ปีแล้วที่เนี่ย UNION MALL ทุกคนใส่หัวคือเปิดแรกๆฉันมาหลังจากนั้นอ่ะก็แบบไม่ค่อยได้มานี่ก็เป็นที่หนึ่งนั้นที่ฉันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยจริงๆมันสนุกนะเว้ยในการช้อปปิ้งไม่รู้ว่าตอนนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างอภิษกลับมา
น่าจะนานมาก
UNION MALL ทั้งทีไปไปลุยกันดูซิว่ามีอะไรให้อภิษช็อปไหมเริ่มอะไรดีอะ
แต่วันนี้มีงบจำกัดด้วยนะพี่ไอ
มีงบให้ด้วยเหรอ
ใช่มี
เท่าไหร่
อยู่ในซองนี้เลย
โอ้ยนี่ฉันเนี่ยไม่ได้มีคนให้ซองอย่างเงี้ยมานานแล้วนี่คือตรุษจีนจริงๆเหรอเนี่ยมีงบให้ แบงค์เทานะจ๊ะ หนึ่งสอง
มีไหม
แกมันหมดแล้วเหรอสมัยเมื่อก่อนเนี่ยนะจะบอกว่า สองพัน เดิน UNION MALL นี่มันเยอะแล้วนะเพราะเมื่อก่อนแบบคือสามารถหาของได้ในราคาหลักร้อยอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังมีอยู่ไหมอะมันผ่านเป็นสิบกว่าปีแล้วอะไปแบบ
อืม แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีโจทย์
วาย ทู เค ขยี้ใจ วาย ทู ใจ
วาย ทู เค จะบอกว่าอะไรรู้ไหมเราก็รู้สึกว่า วาย ทู เค กับตอนเนี้ยมันก็ไม่ได้ต่างกันมากเมื่อก่อนก็แต่งตัวโป๊เมื่อก่อนก็แต่งตัวโป๊ถูกไหมเอาจริงๆ วาย ทู เค เมื่อก่อนก็คือโป๊แหละเรียกว่าเซ็กซี่แต่ก็คือตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนกล้าแต่ง กล้า <laughs> ก็จะมีตัวแม่ตัวกล้าอยู่แบบไม่เยอะคือตอนนั้นก็จะแบบเออถ้าใครกล้าแต่งก็อาจจะแบบมีคนชอบแล้วก็บางคนอาจจะไม่เข้าใจแต่ยุคนี้สายเดี่ยวคือโอ้มันเป็นเรื่องแบบปกติมากเมื่อก่อนคือแบบเอวลอยกระโปรงสั้นรองเท้าตึกบางคนก็ get บางคนก็จะแบบไม่เข้าใจแม่แต่ นี่ใช่ไหมคอนเซ็ปต์วันนี้ใช่ไหมปะ
ใช่
อุ้ยเสื้อตัวนี้ก็น่ารักนะก็คือประมาณนี้แหละก่อนนะก็เสื้อกล้าม crop crop แต่นี่ว่าแม่ว่าตัวนี้ดี
อืม
อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่คะ เห็นไหมมันยังหลักร้อยอยู่เลยโอ้สองพันสบายสบายวันเนี้ย
โอ้ย
ทดไว้ในใจก่อนเดินก่อน ก็คือปิดจุกอย่างเดียวก็แต่แต่ก็คือดีไซน์มาอย่างดีนะ อะไรก็ตามที่ไม่เห็นหัว แปลว่าไม่โป๊แปลว่าไม่โป๊อันนี้เนี่ยก็จะเห็นแบบเนินบนเนินล่างแต่ปิดหัว
ไม่โป๊ ไม่โป๊ แล้วถ้าเมื่อแบบสิบปีก่อนพี่ไอกล้าใส่ไหมตัวนี้มาเดิน UNION MALL
ที่อะไรที่อภิปิกาเอาจริงๆสมัยก่อนเนี่ยอภิกล้าหมดเลยแต่ตอนเนี้ยความกล้าก็ลดลงนิดหนึ่งแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์ อายลูกเกรงใจลูก สมัยก่อน วาย ทู เค ก็แต่งอย่างนี้แหละแต่คืออาจจะแบบโดนอาจารย์เรียกนิดนึงเนี่ยแหละประมาณเนี้ยแหละดูสิอย่างเงี้ยก็คือมีแขนยาวนะ เนี่ยคือถูกต้องเลยปิดจุกและแขนยาวคือไม่โปแล้ว นี่คือแค่สามล้านเองเหรอเพิ่งผ่านมาห้านาทีเงินฉันจะเหลือไหมเนี่ย คือสมัยก่อนเนี่ยนะฉันก็แบบใส่เสื้อในแล้วก็แบบใส่เสื้อบางๆแล้วก็แบบให้เห็นเสื้อในอ่ะคือเป็นเรื่องปกติมากเห็นป่ะเพราะคนเดี๋ยวนี้ก็แต่งกันปกติมากแต่เมื่อ่ก่อนอ่ะเวลาคนเห็นแกไม่เห็นเสื้อในเสื้อบางอย่างเงี้ยคือแบบเราไม่ซีแล้วเรารู้สึกว่าแบบเราชอบมากในการที่แบบใส่เสื้อในแล้วเสื้อบางๆให้เห็นเสื้อในแต่แบบ
อืม ใช
โอ้ก็ใส่เสื้อในแล้วก็ใส่เสื้อทับไงแต่แค่เสื้อมันบางแค่นั้นเองใช่ไหม แล้วก็ใส่กางเกงแบบตัวใหญ่ๆนะไม่โป๊แหละ
อ่าไม่โป๊ก็ไม่โป๊
เอางี้ดีกว่าคอนเซ็ปต์ วาย ทู เค สมัยย้อนกลับไปแต่งยังไงให้ได้คู่เอ
เออ
อ โป๊เกินบางทีผู้ชายก็ไม่ชอบนะมันก็ต้องเป็นการแบบ
อ่า มีชั้นเชิงเหรอ
ใช่โป๊แหละแต่ก็
โป๊แบบคิดมาแล้วเหรอ
คิดมาแล้ว เราจะไม่แบบโจ่งครึ่มมากแต่ก็โจ่งครึ่มแหละ นี่วันก่อนไปดูแบบเสื้อผ้าอะไรเงี้ยที่ต้องโลโล
อืม
กางเกงคือแบบไม่เห็นแก้มก้นไม่มีเลยคือทุกทรงคือต้องแก้มก้นแล้วเมื่อก่อนเลยผู้จัดการฉันก็ถามว่าน้องไม่สั้นไปหรอบอกพี่แอมเอาอะไรมาสั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเห็นก้นแค่นิดเดียว นิดเดียวอย่างงี้ไม่โป๊คือต้องอย่างงี
มันต้องเห็นตรงนั้นเลย
้ ฉันว่านะล็อกตรงนั้นอะมันใช่เลยเนาะ
จึงใช่ไหม
อืมสวยหมดเลยอ่ะ
โอ้มันจึ้งเลยมันใช่เลยอะสายตาแม่นะคือเมื่อก่อนเนี้ยนะไปเดินจตุจักรโอ้ชอบจตุจักรมากก็จะแบบไม่ต้องเข้าทุกร้านแต่จะเป็นคนที่ไวในการที่แบบเล็งเรดาร์แล้วก็ถ้าอะไรที่ไม่น่าสนใจก็ปล่อยผ่านเพราะว่าไปจตุจักรเนี้ยเธอจะแวะเข้าทุกร้านมันไม่ได้มันเสียเวลา
อืม ร้านเยอะ
สมมตินัดเพื่อตอนบ่ายก็มีเวลาอยู่แค่แบบไม่กี่ชั่วโมงใช่ไหมแล้วเธอคิดดูดิจตุจักรมันกี่โครงการฉันเดินหมดนะเว้ยแล้วก็ไม่ชอบแบบอยู่กับคนที่แบบแกคิดก่อนโอ้ยซื้อซื้อเลยไม่เดินกลับมาแล้วอะไรเงี้ยไอ้พวกที่บอกว่าแกแกแกฉันอยากได้ชุดนั้นว่าที่แบบเดินผ่านมาแล้วเราจะแบบ
อืม อืม เออ เออ
แล้วมันไม่กินไม่ซื้อคือเป็นคนแบบตัดสินใจเร็วอะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็เป็นข้อเสียนะบางทีก็กลับบ้านมาแล้วก็แบบ
<chuckles> เออ
จริงๆก็ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น
เออ ซื้อมาทำไมเอ่ย
เออ สายเกาเกาแบบเรียบร้อยด้วยหวานๆแบบๆคือเอาจริงๆปะเคยต้องไปแต่งอะไรแบบนั้นรู้สึกอายรู้สึกว่า
ไม่เป็นตัวเองเหรอ
รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเราก็แอบดูไม่ได้เหมือนกันนะคือก็แต่ว่ามันไม่มีความมั่นใจเลยคือให้เราแต่งตัวโป๊ๆอะเซ็กซี่เซ็กซี่อะ
มั่นใจกว่า
ไปให้สุดโต่งไปเลย
เราจะรู้สึกว่าแบบเออมันมีความมั่นใจก็เลยเข้าใจคนที่แบบสมมติเขาเป็นคนหวานๆแล้วอยู่ดีให้มาแต่งตัวเปรี้ยวๆมันก็ไม่ใช่เขาใช่ปะเขาก็จะไม่มั่นใจเหมือนกันให้ไปแต่งตัวเรียบร้อยอย่างนั้นก็รู้สึกไม่มั่นใจก็คือสไตล์ใครสไตล์มันดีกว่า
มามาสู่จุดเดิม
มามันใช่แล้วล่ะ ถ้าสมมติแบบ real วาย ทู เค นะเมื่อก่อนก็จะแค่เนี้ยแหละประมาณเนี้ย
อืม
อันเนี้ยถือว่าเป็นแบบเสื้อผ้ายุคนี้เนาะ pattern ยุคนี้แต่ถามว่าคอเซ็ตเนี่ยมันก็วนกลับมาอีกอะเสื้อผ้าตอนเนี้ยมันก็คือวนกลับมาทุกอย่างเลยเสื้อผ้าดูดิ
อ่า
ชอบตัวนี้จริงๆฉันชอบตัวนี้จริงๆฉันรู้สึกว่าแบบมีใครให้คะแนนมากกว่านี้ไหมคะเยอะแยะ ใส่ตัวนี้ไปอ่ะใครไม่มองเอาจริงๆใครไม่มอง
แต่เรียบร้อยนะ
ใช่ไหมเสื้อผ้าสองชิ้นนะเฟ้ยอย่างเงี้ยนี่แหละแต่ถ้าข้างบนโป๊แล้วข้างล่างเราต้องแบบไม่โป๊เราต้องแบบตัวใหญ่หน่อยขอยืมก่อนนะคะขอยืมไปทาบ งี้ไหมเธอ
เออ
ชอบไหม
อืม
ใส่ไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยเหรอคอนเสิร์ตเพิ่งผ่านไปเองเมื่อวาน
โอ้เอ อเมื่อวานแม่ก็ไปคอนเสิร์ตมานี่
ไปมาจ้าบางคนฉันก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยบางคนฉันเข้าวงการมาก่อนพวกเขาอีกอะ อันนี้กางเกงตัวเท่าไหร่จ๊ะ
จ้าได้เลย สามร้อยห้าสิบ
ลดได้เท่าไหร่อ่ะ
จ้าสองตัวลดยี่สิบบาท
อุ้ย
ลดตัวเดียวอ่ะ
ตัวเดียวลดไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เลยเหรอลดยี่สิบบาท
ไม่ได้
เอาเถอะ ขอยี่สิบบาท นะ
ลดไม่ได้
สามร้อยสามสิบบาท
ขายให้เจ้านาย
สามร้อยสามสิบบาทไม่ได้เลยเหรอ
ไม่ได้
เอาจริงๆมาเป็นคนตอบไม่เก่ง คือแบบพอเขาบอกไม่ได้ก็คือแบบ เออ
ก็ได้ค่ะ
ไม่ชอบคน
ซื้อซื้อสองลดยี่สิบบาทจับคู่
แม่เตรียมซื้อสองไหม
ไม่ชอบคนแบบวุ่นวือพูดไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยเอาจริงๆแต่ก็อยากที่จะแบบสามร้อยยี่สิบได้ปะ
ไม่ได้
อ่ะไม่ได้ไม่ได้อ่ะมาค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะแบบใหม่มาเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไป ไปไปร้านนึง
ไม่นี่
เอาไหมนี่
ไม่นี่
อันนี้เท่าไหร่นะ
สองร้อยเก้าสิบ
ลดได้เท่าไหร่จ๊ะสองร้อยห้าสิบ
ไม่ได้แล้วอันนี้ได้สองชิ้นเลยค่ะ
เราตอบไม่กี่จริงๆแหละ
สองร้อยแปดสิบ
ไม่ได้จริง
สิบบาทก็ไม่ให้หรอ มันไม่ได้จริงๆหรอสิบบาทอ่ะ
ไม่ได้จริงๆค่ะ
สองแปดห้า
คือขอให้ได้ลดอ่ะ
โอเค
ไม่ได้
ห้าบาท
แต่ลดได้ห้าบาท
จบ
อ่ะถ้าถ้าไม่เอาถุงเนี่ยลดเพิ่มอีกห้าบาทนะ เอาได้ปะ ขอโทษสิบบาทเอาสองแปด
ทอนไหมคะ
เอาทอนสิคะ โอ้โหเธอฉันมีความสุขว่ะ
เป็นไงหลังจากได้ต่อราคาแล้ว
ก็เป็นคนตอบไม่เก่งอะนะที่ฉันเคยไปที่จีนแล้วทุกคนก็บอกว่าไปที่จีนเนี่ยต้องต่อเลยนะแบบครึ่งราคาไม่เห็นเคยมีเลยฉันอยากรู้มากเลยว่าคนที่แบบไปจีนแล้วแบบว่าลดได้ครึ่งหนึ่งอะไรเงี้ยร้านอะไรพ่อค้าแม่ค้าไม่เคยลดให้ฉันเลยแล้วฉันก็รู้สึกว่าเสียดายเวลาเสียดายเวลารีบไปรีบไปอะไรเงี้ย
อืม
ตอนแรกนะจะบอกว่าแบบได้สองพัน
เครียดปะ
ไม่ได้เครียดแต่รู้สึกว่าก็คงได้ชิ้นหนึ่งอะชิ้นสองชิ้นอะอุ้ยตัวนี้ก็เท่นะ
อ่า
ตัวนั้นน่ารักเท่าไหร่คะสองร้อยเก้าสิบแปด
สวย
คือดีนะขอดูหน่อยได้ไหมคะ ใช่เหรอค่ะลดได้เท่าไหร่คะ
สองชิ้นได้ไหม
เนี่ยเหลือตังค์เท่านี้ไงสองแปดสิบ
พี่เกอร์ อะไรเนี่ย
สองแปดสิบเอ็ด
ถุงแล้วถุง
อันนี้ไม่ได้เหมือนกัน
สองร้อยแปดสิบสอง สองร้อยแปดสิบสาม สองร้อยแปดสิบสี่
ไม่ได้
สองร้อยแปดสิบห้าบาท
อ่ะลดห้าบาทไป
ห้าบาท
แอบลดไม่ได้ต้องต้องสองชิ้นพอดีว่าหนูคิดตามเครื่อง
เนี่ย
อืม
เข้าใจเขาเนาะ
ให้หนู
ค่ะ เข้าใจค่ะไม่ฉันเข้าใจว่าแบบเดี๋ยวเจ้านายเขาแบบว่าเข้าใจปะเขายังเหลือแค่นี้แหละฉันไปลองแล้ว โอ้โหเนี่ยไปต่อเขาแทบตายลืมตังทอนนางบ้านาง ApitsaDay นี่สิบบาทต่อก็ต่อไม่ได้ยังจะลืมอีกนะไปลองจ้ะ
Total
อันนี้นะคะเท่าไหร่นะ
กางเกงสามร้อยห้าสิบเสื้อสองร้อยแปดสิบรวมแล้วหกร้อยสามสิบ
Total หกร้อยสามสิบไม่ถึงพันเธอเราชุดนี้คือแบบใส่ไปดูคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยหรือแบบเดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบพวกคอนเสิร์ตงานนู่นงานนี่
อืม
ใช่ฮิปฮอปใดๆได้หมดเลย
อะไรเงี้ยฉันว่าแบบ คือแต่งอย่างเงี้ยคือใช่เลยมันได้มากอันนี้แค่ชุดแรกนะกางเกงนี้สามารถ mix and match ได้อีกเพราะว่าฉันได้เสื้อมาอีกหนึ่งตัวมันดูดีกว่านะคะว่าลุคสองจะออกมาเป็นยังไงนี่แบบยังไม่ถึงพันเลยอะ และนี่นะคะก็ลุคที่สองเสื้อสองร้อยเก้าสิบบาทฉันว่าตัวนี้ดีเนาะเออไม่เหมือนสองร้อยเก้าสิบเลยอ่ะคือแบบผ้าเพิ่มตอนแรกฉันก็นึกว่าแบบบางทีถ้าสมมติแบบราคาถูกมากเนี่ยมันชอบไม่รัดข้างล่างเธอนึกออกปะข้างล่างมันจะแบบที่เขาลูบอะแต่ตัวเนี้ยคือยกแขนได้
โอ้ไม่เหมือนไม่เหมือนสองร้อยเก้าสิบเลยอ่ะ อ่า
อื
อะไรได้อะไรอย่างงี้นะเออ
ม ผ้าดี
ก็ถือว่าแบบใช้ได้เนี่ยแล้วก็แบบฉันว่าลายปงลายปริ้นอะไรของเขาดีด้วยนะคุ้มต่อให้แบบใส่ครั้งสองครั้งก็คือคุ้มมาสองร้อยเก้าสิบบาทกับกางเกงตัวนี้ก็คือตัวเดิมสามร้อยห้าสิบที่เราเอามา mix and match ได้อะไรเงี้ยเฮ้ยพันหนึ่งฉันหมดเลยอ่ะเหลือเหลือมากทำอะไรต่อ
อืม เออ
ถ้าเหลืออย่างนี้ก็จะให้รางวัลเพราะว่าทำ challenge ชนะเดี๋ยวจะให้ไปกินมาม่าที่เยอะที่สุดในโลกรวมอยู่ที่ UNION MALL ที่นี่ค่ะพี่ใหญ่
เหรอ เฮ้ยนี่มันสวรรค์ของคนแบบรักบะหมี่ทำไมอยากรู้ว่าแบบเผ็ดของญี่ปุ่นอ่ะจะเผ็ดขนาดไหนมันกินแล้วมันสะใจเหมือนคนโรคจิตอ่ะแบบ เผ็ดแล้วมันหยุดไม่ได้อุ้ยน่าลองเนาะมีกลิ่นของเนื้อวากิวแต่
แล้ว Korean spicy นะ
นี่มันของญี่ปุ่นทำไม Korean ล่ะ Korean spicy เลือกท็อปปิ้งได้เงี้ยหรอ
อันนี้สามร้อยเจ็ดสิบสอง
พอสั่งก็ลืมจ่ายตังค์ ลดได้ไหม
What? เกือบแล้ว
ยังได้กิน ใช้ตะเกียบคนให้ทั่วอย่าปล่อยให้บะหมี่ติดถ้วยกระดาษเฮ้ยนี่มันแบบสวรรค์คนรักเส้นโอ้นางมีถั่วให้ด้วยไม่เคยกิน noodle ใส่ถั่วอย่างเงี้ยเลยอ่ะอืมหมาล่าไม่ล่าหมาล่าดุดันเหมือนกันนะเครื่องเนี้ย
ฝั่งนี้ก็อืม